สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะ ไปที่สนาม ปั่นจักรยาน
อ่าแต่ว่าวันนี้เรามาเล่นเล่นอะไรกับน้องคะ
เล่นเตะบอลเฉยๆ
นี่บอลใช่ไหมไหนไปเรียกน้องมาที่มาลองดิ
เตะบอลกันไหม
มาเร็วมาเร็ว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  เร็ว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 อ่ะพี่เอิงเรียกน้องมา เรียกมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วพี่เอิง น้องมาแล้ว ไอ้ดินมานี่ลูก เดี๋ยว นี่มานี่เร็ว โอ้นี่ใครไปเล่นกับใครกันโอ้ไปเล่นกับพี่เขาเหรอ อ่า ผิดคนหรือเปล่านู่นพี่หนูอยู่ไหนนู่นพี่หนูลูกบอลเราอยู่นู่น นู่น พี่ดินลูกบอลเราอยู่นู่นนู่นพี่พี่เออไปนู่นแล้ววิ่งตามไปนู่นนู่นนู่น ไปวิ่งไป ไปเลยวิ่งไปเลย พี่เอ๋ยขาเอามาให้น้องเล่นด้วยสิ ไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นไม่เจ็บไม่เจ็บอ่าเก่งมาก พี่เอิงมาเล่นตรงนี้สิน้องเล่นด้วยลูก ไม่ใช่ลูกบอลเราลูกพี่เอิงพี่ดิน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกบอลเราลูกบอลเรา ไปไปวิ่งตามไปวิ่งตามไปเฮ้ยวิ่งไปวิ่งเลย วิ่งตามไปวิ่งตามไปเลย อ่ะ เอ้ยเอาเอา เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหนี่นั่งเก้าอี้รอเลยนั่งเก้าอี้กับคุณยาย สบายไหมครับ บาย นู่นหนูพี่เอ้ยวิ่งไปเตะบอลกับคุณพ่อ
เอาเตะไปเตะไปวิ่งไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป
โอ้โหพี่เอ้ยไปไกลจังเลยลูก
ไปลูก
พี่เอิงวิ่งไปนู่นเลย
เอาเลี้ยงไปเลี้ยงไป เตะไปเตะไปเอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งหาพี่เอิง
นู่นพี่เอ้ยอยู่นู่นพี่เอ้ยอยู่นู่นเลย
ไกลไปไปลูกไกลเกินนะเพราะว่า
เตะเตะไปให้พี่เอิงไอดินเตะไปให้พี่เอิง โอ้เตะไปเลยเตะไปเลย เตะไปให้พี่เอิงเอ้ยเตะไปให้พี่เอิงเอ้ยครับ เตะไปให้เอ้ยเตะไปให้เอ้ยเตะไปให้เอ้ย
อ่าเดี๋ยวเราจะเล่นลิงชิงบอลนะครับพี่เอิงโอเคไหมครับมาเดี๋ยวพี่เอิงกับน้องไอดินเป็นลิงโอเคไหม โอเคไหมครับอ่าแย่ง มามาโอ้โหเฮ้ยจุ๊บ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  มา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 เร็วลิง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  อ่ะเป็นลิงไม่มีการขอแล้วนะเป็นก็เป็นนะลูกนะหัว อ่า นี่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  มาลิงปุ๊บ เฮ้ย ใครเป็นลิง เพียงเป็นลิงอ่ะเพียงเป็นลิง
พ่อเป็นลิง
ทำไมเขาเป็นลิงอ่ะ
พ่อเป็นลิง
อ่ะพ่อเป็นลิงเหรออ่า
พ่อเป็นลิงพี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ได้หนูต้อง
พี่เป็นลิงแล้วพี่ อย่าให้พ่อจับได้นะ
กอดไว้เหรอได้สิ ได้สิมามามาโยนเลยพ่อจะพ่อจะปล่อยหนูโยนข้ามหัวพ่อไปเลย ว้าย
แล้วไข่ดี
อ่ะโยนไปหาแม่เร็ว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 
ไม่